ก็ต้อนรับคุณผู้ชมครับกลับเข้าสู่ช่วงที่ 3 ช่วงสุดท้ายของบอลมีกบาล Live on Mango ผมคงสายรำพึกดำเนินรายการนะครับ
บอลมีกบาล Live on Mango
แล้วก็ดรวรัตน์อินทสระ
ร่วมดำเนินรายการครับ
พี่โก้พี่โก้พี่หนึ่ง เวลาถูกคนอายุ 60 เรียกว่าพี่
<laughs> มันเขินนะ
ตอนจัดวิทยุนี่ก็เขินเหมือนกันนะ
ฮะก็ตามไปฟังเราได้ที่ FM 90.5 ครับ
ครับ
คืนวันนี้
คืนวันนี้ก็มี
ฮะตีหนึ่งเป็นต้นไป
นะตีหนึ่งเป็นต้นไปก็ปากจัดกว่านี้เยอะ
ครับ ก็ ปากจัดมั่งทะลึ่งมั่ง
แต่จริงๆผมก็มองว่ามันก็เป็น อีกตลาดหนึ่งนะ
ละฮะ
ก็จริงๆคนเราก็อย่าไปปิดขมิดกระเมี้ยนอะไรมาก
นะเอาล่ะถ้าเกิดใครอยากฟังความรุนแรง <laughs> เชิญ
อย่าไปพูดงั้นดิอย่าพูดงั้นอย่าไปพูดงั้น
เชิญเชิญเชิญ
อ้าวเข้าเรื่องในช่วงตามตำนาน
อ้าวช่วง สุดท้ายแล้วเนี่ยช่วงตามตำนานเอ๊ะช่วงภารกิจติกบาลหายไปไหน
ภารกิจติกบาลเราให้เขาไปพักผ่อนก่อนตอนนี้นะครับ
ไปแล้วไงสัปดาห์ที่แล้ว ฮะ
ตามตำนานนี่จริงๆก็เป็นความตั้งใจที่ดีของพี่โก้นะครับพี่โก้ก็นำมาเสนอว่าเราควรจะทำเรื่องเชิดชูอดีตนักฟุตบอลทีมชาติไทย
ครับ นักสู้ผู้ยิ่งใหญ่
นักสู้ผู้ยิ่งใหญ่ อะไรทำนองนี้นะครับซึ่งก็ทำแล้วก็ได้รับทราบมาว่าได้รับการตอบรับที่ดีในหมู่ของบรรดานักฟุตบอลทีมชาติเก่าๆนะครับ
ครับ นักฟุตบอล ฮะ
ก็ยินดีนะครับที่บอลมีกบาลจะได้เป็นส่วนหนึ่งที่ นำเสนอนะครับเกียรติประวัติต่างๆที่พวก
เหล่านี้
ท่านได้ทำให้พวกเรามีความสุขใจกัน
ครับ
นะครับแล้ว
พวกท่านเหล่านั้นมีใครบ้างฮะพี่หนึ่งจำได้ไหม
ก็มี คุณอำนาจเฉลิมชวลิต
นี่
มีคุณ
ผู้พันกระดูกเหล็ก ณต๋องนิวัฒน์ศรีสวัสดิ์
นิวัฒน์ศรีสวัสดิ์คุณดาวยศดารา
ครับ
นะฮะมีใครอ่ะ
คุณ ณหลอพิชัยคงศรี
นหลอพิชัยคงศรีนี่เงียบไปเลยนะฮะทีแรกก็
นะฮะ ตอนนี้ไปเตะบอลอยู่แถวบุรีรัมย์มั้ง
บอกว่า จะหาโฆษณามาให้พี่หลอก็หลอกให้น้องลอเกอร์
ครับ ครับ
เศร้า
นี่
แล้วมีใครอีก
พี่หลอยังดูอยู่ว่าแล้วก็มีณเบ๊ไพโรจน์บวรรัตนดิลกชื่อนี้เราอาจจะไม่คุ้นเคยกันนักนะฮะแล้วก็
ฮะ
เฉลิมวุฒิสง่าพล
โอ้เกลนฮอตเดิลเมืองไทย
สุรักษ์ชัยกิติ
ไปสอนเด็กแล้ว
ไปสอนเด็กเรียบร้อยแล้ว
รำคาญบอกเบื่อ
นะฮะ
สอนเด็กดีกว่า
ขี้เกียจสอนผู้ใหญ่
ฮะ
ก็นี่คือบุคคลต่างๆที่ทางบอลมีกบาลได้เคยนำเสนอผ่านรายการบอลมีกบาลในช่วงตามตำนานไปแล้ว
ครับ
เราไปย้อนกลับไปดูไฮไลท์สำคัญของบุคคลต่างๆเหล่านี้สักครั้งหนึ่งไหมฮะ
โดยเฉพาะ คำถามเด็ดๆที่เกี่ยวข้องกับความคิดเห็นที่เกี่ยวกับทีมชาติไทยใช่ไหม
ถูกต้องเพราะว่าทุกคนเนี่ย
จะไปบอลโลกไหมอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ผมจะถามคำถามหมดว่าคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับสมาคม
ฮะ
football ไทยเดี๋ยวเราไปดูไฮไลท์ในช่วงตามตำนานกันครับ ดาวยศดารา ผมนั่งอยู่กับดาวยศดาราอดีตนักฟุตบอลทีมท่าเรือและทีมชาติไทยครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
การเล่นฟุตบอลของนกรเนี่ยก็ได้อิทธิพลมาจากคุณพ่อก็ก้าวเข้ามาสู่การเล่นฟุตบอลให้กับสโมสรการท่าเรือในช่วงเวลาไหนครับ
เข้ามาเมื่อปี 2513 มาเป็น เด็กฝึกของสโมสรการท่าเรือก่อน
วินาทีแรกที่ติดทีมชาติ มันมีที่มาที่ไปยังไงฮะ
เราเล่นได้ประทับใจโค้ช แล้วสื่อก็ออก อยู่ตลอดใช่ไหมฮะแล้วก็ โค้ชของทีมชาติชุดใหญ่ก็เรียกผมติด
ครับ
เซียบเกมเลย
เอกลักษณ์ของดาวยศดาราแฟนบอลเห็นก็คือทรงผมแอฟโร
สมัยก่อนก็เหมือนพวกดาราทั่วๆไปนะ
ครับ
ที่อยากจะมีอะไรที่เป็นจุดเด่นก็ลองทำทรงผมแอฟโรซึ่งเป็นคนแรกเลยมั้งที่ได้ทำนะฮะ
วันนี้เรามาอยู่ที่โรงพยาบาลท่าเรือครับกับสิงห์สนามสุขตำนานอีกคนหนึ่งของวงการ football ไทยอยู่ข้างๆผมครับนี่คือน้าต๋องนิวัฒน์ศรีสวัสดิ์สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สิงห์สนามสุขได้รับฉายานี้มาได้ยังไงฮะ
มันเป็นโอกาสที่ว่าพอเล่นสนามศุภทีไรผมจะทำประตูได้ตลอด ก็ผู้สื่อข่าวก็ให้ฉายาตรงนั้น
ครับ
รู้สึกจะเป็น หนังสือพิมพ์ไทยรัฐนี่ไงเนี่ยครับ
ครับ
ให้ ฉายาว่าสิงห์สนามศุภเมื่อก่อนมีฉายาเยอะครับจนสุดท้ายมาจบที่คำว่าสิงห์สนามศุภเมื่อก่อนนี่มีปีกไดนาไมต์มีเล็กพริกขี้หนูอะไรพวกนี้ครับไปมาจนฉายาจนที่เหมาะที่สุดที่ผู้สื่อข่าวให้ก็คือสิงห์สนามศุภ
ก่อนหน้านี้มีอะไรบ้าง ฮะ ถึงวันที่น้าต๋องจะต้องประกาศอำลาทีมชาติ
ผมตั้งปณิธานไว้แล้วว่า วันใดวันหนึ่งถ้าผมประสบผลสำเร็จที่สนามศุภ ชนะเกาหลี 1-0 ผมเป็นคนผ่านให้น้องชายดาวยศดารายิงประตูเดินไปที่คณะกรรมการบอกผมขอไมค์เนี่ยส่งมาให้ผมประกาศเดี๋ยวนั้นเลยว่า
ครับ
เท่าที่จำบอกว่าผมต้องขอขอบคุณ แฟนๆ football ทุกคนที่ได้ให้การสนับสนุนทีมชาติไทยและผมมาโดยตลอด บัดนี้ผมขอ สลัดคราบสิงห์สนามศุภไว้ณที่นี้และขอบคุณทุกคนที่และขอให้จามเชียร์ว่าโอ้โหคนเงียบเงียบทั้งสนามเป็นนาทีนะครับผมก็วิ่งรอบสนามโอ้โหคนก็เฮ้ๆครับแค่
ครับ สวัสดีครับแฟนรายการบอลมีกบาลครับวันนี้ผมอยู่ที่สโมสรธนาคารกรุงเทพเรามาพูดคุยกับพิชัยคงศรีหรือล้อเรด้าของเราครับ
ที่เราได้ฉายามาเพราะว่าเราได้ฝึกเยอะ ผมจะมาสนามก่อน1 ชั่วโมงนะครับแล้วก็มาเบิก football ผมก็จะเอามาแขวนเล่นก่อน1 ชั่วโมง ก่อนที่เขาจะลงทีมเราจะวิ่งมงยืนมงหาจังหวะ
นัก football รุ่นใหม่ในมุมมองและทัศนะของน้าหล่อเป็นยังไงครับตอนนี้
ก็นักบอลรุ่นใหม่นี่มีการออกในการจัดการที่ดีรูปแบบที่ดีเป็นอาชีพ แต่ว่าความรับผิดชอบของการฝึกฝนกับศักยภาพของนัก football ผมว่ายังไม่ถึงจะสู่ที่จะเล่นระดับอาชีพนะครับเพราะต้องใช้เวลาอีกเยอะ
ครับ
เพราะฉะนั้นที่บอกว่าเราเนี่ยอยากจะไปบอลโลกอยากอะไรเนี่ยผมว่าเราอย่าไปมองเลยครับ
นี่คืออำนาจเฉลิมชวลิตอยู่ข้างๆผมครับสวัสดีครับน้ามครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ได้ข้อมูลมาว่าตลอดการเล่น football เนี่ยได้ใบแดงครั้งเดียว
ครับจังหวะที่ได้บอลเนี่ยเราล้มลงไปเนี่ยเขาก็ทับเราอยู่ข้างบน
ครับผม
พอทับลงเราก็รีบจะลุกขึ้นไปเล่นบอลเขาก็ศอกท้องปาก <laughs> เราก็เลยโมโห
ครับ
ก็มาคิดอยู่จนถึงทุกวันนี้ ก็คิดว่าเรายังผิดนะเราน่าจะระงับอารมณ์ไว้ได้มากกว่านั้น
ครับ
ไม่น่าจะไปชกเขา
ก็เสียงหายแต่จริงๆเปิดต่อได้ฮะเดี๋ยวผมพากให้
ฮะ
พากเป็นสุรักษ์ชัยกิติ
เสียงหายต้องใช้ไอโคนิก
ตอนนั้นเนี่ยตอนที่สโมสรราชประชาได้
ครับ
ถูกยุบไปผมก็เลยมาสอนเด็กเพราะว่าผมไปสอนผู้ใหญ่แล้วผู้ใหญ่
อืม ไม่เชื่อผม
พอติดทีมชาติแล้วก็ติดธงแล้วพูดอะไรก็ไม่ฟังเลยก็ผมมาสอนเด็กดีกว่านะเด็กไม่ฟังผมก็เตะได้อะไรได้
ครับ อืม ครับ
แล้วก็ไปถามเนี่ยฮะอย่างเงี้ยฮะ
อ่า
ซึ่งผมเห็นไหมพี่โก้นั่งอึ้งโหอาจารย์สุรักษ์พูดอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่ไหม ถูกต้องพูดอย่างนี้เลยฮะพูดอย่างนี้เลยใช่
โอ้ใช่ไหม สอนเด็กเด็กไม่ฟังผมก็เตะบ้างอะไรบ้าง
ครับ
นะมีความสุขดี
พี่ไปอยู่พันธมิตรดีไหม
อาจารย์
ก็เราก็ไปสัมภาษณ์สุรักษ์เชกิติเฉลิมวุฒิสง่าผลเฉลิมวุฒินี่เราก็ได้ดูไป3
นะฮะ นะฮะ
ครั้งติดกันเลยนะฮะ
ใช่เนื้อหาเยอะ
คนนี้นี่
เฉลิมวุฒินี่พี่หนุ่ยก็จะออกแนวซอฟต์ๆนิดหนึ่ง
แต่ว่าตัวจริงเนี่ยเวลาไปคุยแล้วคุยเก่งมากนะฮะ
ใช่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 
คุยเก่งมากคุยเก่งมาก
แต่คือเขาจะออกแนวซอฟต์ๆไง ผมก็ก็พี่ก็ให้ไปยืนเตะบอลนะเตะลูกบอลเตะไปเตะไป ซึ่งผมก็ตอนนั้นผมก็ไม่เข้าใจนะทำไมไม่ให้ผมเนี่ยลงไปเตะ
คุยเก่งมาก
football เลยนะแต่พอว่ามาวันหนึ่งพอเพื่อนมันโยนมาผมโยนบอลให้มันได้ผมก็รู้นี่คือความ
อืม ฮะ นี่คือความต้องการของผม
หรืออะไรก็ว่าไป
ใช่ไหมฮะแต่สิ่งที่ประทับใจที่สุดของเฉลิมวุฒิสง่าพลคือร่างกายยังฟิตและ
ฮะ
firm มากพี่
แต่ผมเห็นแล้วผมละอายอ่ะ
ใช่ไหม
คือหมายความว่าผมละอายตัวเองนะคือกับพี่เขาเนี่ยพี่เขาก็แก่กับเราหลายปีเนี่ยเขายังดู
แล้วฮะ อืม ครับ
เป็นเสื้อคับ
ครับ
หนุ่ยเสื้อคับ
นี่
<laughs> แต่หนึ่งนี่เสื้อหลวม <laughs> เออ
ก็ นี่ เอาตามตำนานก็ยังคงทำหน้าที่ของมันต่อไปนะครับ
เออ เออ อ้าวว่ากันไป แล้วนี่มา
มาคลิปมีคลิ
คลิปสมาคมอีกเหรอ
ปสมาคม
เหรอ
เมื่อกี้เราทิ้งกันไว้ไงพี่ว่าทุกคนที่เราไปสัมภาษณ์เนี่ยนะฮะ
นะฮะ
ก็ผมก็จะถามคำถามว่าคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับสมาคม football ไทย
อืม
เพราะท้ายสุดแล้วผมถือว่านี่คือองค์กรที่ดูแลสูงสุดในการก้าวไปข้างหน้าอยู่กับที่หรือถอยหลังของวงการ
อืม
football ไทย
อ้าวถ้าคลิปสมาคมพร้อมแล้วส่งเข้ามาเลยครับ
ครับส่งเข้ามาเลยฮะ
เขาอาจจะงานเยอะก็ได้ครับเขาอาจจะงานเยอะก็ได้ครับ ถ้าจะไปให้ไกลเนี่ยมันต้องสร้างคนสร้างจากรากหญ้ารากเหง้าคืออนุชนเยาวชนให้เก่งซะก่อน นะครับไม่ใช่จะไปสร้างจากบอลอาชีพ เอาอะไรก็แข่งอะไรก็แข่งส่งแข่ง12 ปี13 ปีเราชนะเขาโอเคแต่โตขึ้นเนี่ยเราไปไหนล่ะ
อาจารย์สุรักษ์ก็จะบอกเลยนะฮะว่า
อาจารย์สุรักษ์บอกว่าไม่อยากจะพูดถึงสมาคม football
เหรอเดี๋ยวโดนเซ็นเซอร์
สักเท่าไหร่ เดี๋ยวจะโดนพี่เขาเซ็นเซอร์ไปแล้ว
เลยไม่อยากพูดเอาเซ็นเซอร์ไปแล้ว
นะฮะแต่
ก็เลยโดนดูดเสียงออกไป
ทุกคนก็จะพูดในทำนองคล้ายๆกันครับพี่หนึ่งว่าสมาคม
ครับ
football เนี่ยก็ไม่อยากจะไปแตะต้องสักเท่าไหร่
อืม อืม
นะฮะเพราะท้ายที่สุดแล้ว เมื่อเรามาวิเคราะห์เราก็ยังเชื่อว่ากลุ่มคนเหล่านี้ถึงแม้ว่าจะออกมาทำงานข้างนอกแต่ก็ยังมีความสัมพันธ์แล้วก็ยังมีเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับสมาคม
อืม อืม
football อยู่
อืมอืม
นะฮะก็คงจะไม่อยากพูดถึง
ก็เหมือนกรณีอื้อฉาวของเรื่องของคุณวีวีเนี่ยนะกับ
ฮะ
พี่ยอดทองนะที่พี่ยอดทองก็ออกมา ยอดทองนี่ก็คือคุณยอดชายขันจำน
ขันธชวนะ
นะ
นะฮะคอลัมนิสต์
ที่เป็นคอลัมนิสต์ชื่อดังของสยาม
ใน Soccer
sport เนี่ยนะ
ครับ
ที่ออกมาก็เป็นในเชิงในอีกหนึ่งมุมมองหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะก็โดนกระแสสังคมไปพอสมควร
ครับ
นะครับ ทีนี้ประเด็นก็คือ สิ่งหนึ่งที่บอกครับว่าไม่ว่าทางสมาคมจะ อันนี้คือ2นาที
อันนี้เขาบอกว่าเหลือ
ท่านี้คือ3นาที
2 นาที อันนี้คือ3 นาที
ฮะ
ต่อครับพี่หนึ่ง
นะซึ่งสมาคม football ก็คงต้องมีการ ในเชิงของการบริหารก็คงต้องปรับปรุงเยอะพอสมควร
เอาล่ะก็คือ
ฮะ
ณเวลานี้ก็คือต้องยอมให้คุณวรวีมะกุดีนั้นทำหน้าที่ต่อไปละ
ก็ต้องทำต่อเพราะว่า
นะฮะ
ก็ต้องยอมรับว่าเราก็คงหานายกสมาคมที่เข้าถึงแล้วก็มี connection เข้าไปถึงในระดับโลกขนาดนี้
ยาก
น้อยนะจะไปหาใครมาแทนกันล่ะใช่ไหมฮะแต่ก็ต้องปรับปรุงในเรื่องของวิธีการบริหารจัดการ
ครับผม เปลี่ยน ครับ
ภายในใหม่โดยเฉพาะที่มันส่งผลโดยตรงกับทีมชาติ
ครับ
แต่สิ่งหนึ่งที่ตำนานของเราทุกคนพูดเหมือนกันหมดเลยนะครับแล้วก็คือว่า เด็กยุคนี้ ค่อนข้างจะฝึกปลือน้อย
ต้อง น้อยมาก
แล้วก็ให้ทำก็ไม่ค่อยอยากจะทำกันอะไรเงี้ย ก็อาจจะมองว่ายุคสมัยมันเปลี่ยนไปแล้วอะไรต่างๆนะฮะซึ่งถ้าเทียบกับคนรุ่นเก่าเนี่ย
ครับ ครับ
แต่เราก็ต้องยอมรับอย่างหนึ่งนะครับว่าสิ่งเหล่านี้ที่เรามีข้ออ้างเยอะแยะไปหมดเลยเนี่ยเราก็ทำให้มาตรฐานของเราในหลายๆอย่างนะครับมาตรฐานก็ตกลง
ครับ
ไทยเคยอยู่อันดับนี้เมื่อ20ปี30ปีที่แล้ว
ครับ
ปัจจุบันก็ร่วงลงมาในทุกเรื่องในทุกเรื่อง
ไม่ใช่เฉพาะในวงการกีฬาเท่านั้นการกีฬาก็เป็นแค่ภาพสะท้อนภาพหนึ่งครับพี่หนึ่ง
ในไม่ใช่เรื่องของกีฬาอย่างเดียว ฮะแต่ทีนี้กีฬาเนี่ยมันก็จะเห็นชัดเพราะว่า มันมีผลการแข่งขันให้เห็นเลยในเวลาที่ไม่ต้องรอนานนักอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็ว่ากันไป
ชัดเจนเลย กำหนดไว้นะฮะ ครับจบรายการดีกว่าหมดเวลาพอดี
จะไปไหนอ่ะ
ไปละ
เดี๋ยวไปเที่ยวกันดีกว่า
ที่ไหนฮะ Thailand Game Show
มีวันเด็กก็ต้องมีวันผู้ใหญ่
โอเคครับบอลมีกบาล
ใช่ไหม
Live on Mango วันนี้วันเด็กเสาร์ที่ 8 มกราคมก็หมดเวลาครับต้องลาท่านผู้ชมไปด้วยเวลาเพียงเท่านี้
ครับ รักสโมสรนี้มากเลย
แล้วก็โคลสเข้ามาที่นี่นะฮะในการ จบรายการ
เหรอ
นะฮะดีไหม
อ้าวเชิญฮะ นมตั้งเต้าแล้ว <laughs> โอเคครับพบกันใหม่วันเสาร์หน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มีวัน
บอลมีกบาลเล่าขานตำนาน football รู้จริง รู้ก่อนรู้เรื่อง football บอลมีกบาล